เจ้าตัวนี้เบื่อไม่มีอะไรทำและบังเอิญไปเจาะรูในเรือ กลัวเพื่อนร่วมทีมค้นพบ เขาใช้เท้าปิดรูทันทีและอายมาก ในขณะนั้น เรือของศัตรูมาเพราะบรรทุกอาวุธหนัก จึงต้องปลอมตัวเป็นชาวประมง รามาดารีบเอาหนวดมาแนบจมูก แต่คาดไม่ถึงว่าจู่ๆพันเอกศัตรูก็ขอให้ขึ้นเรือไปตรวจ ทำให้ทั้งกลุ่มกลัวสุดๆ หนุ่มคนนี้เผลอเผลอนิ้วโป้งยิงตัวหนอนที่หัวพันเอกโดยไม่ได้ตั้งใจ รามาดากำลังจะไปตกปลา เมื่อเขาเกิดอุบัติเหตุกับเบ็ดตกปลา เธอโยนคันเบ็ดลงไปในน้ำ โชคดีที่เธอแซงทำเป็นส่องกล้องส่องทางไกล ทะไม่คิดว่าหัวหน้าโง่จะเชื่อกลับขึ้นเรือทันที แต่พอหันกลับมาก็พบว่ารามาดากำลังไปห้องน้ำหญิงโดยบังเอิญ ดูสิ ผู้ชายคนนั้นเป็นผู้หญิง ฆ่าเขาศัตรูปล่อยลูกเห็บทันที เมื่อเห็นเช่นนี้ อูก็ยกปืนขึ้นเพื่อโต้กลับ รามาดาไม่แซงทำเป็นปาดเครา โอ้พระเจ้าเธอสวยมาก จอห์นเพราะอยากปกปิดให้เพื่อนร่วมทีมวิ่งหนี เขาบอกให้เพื่อนกระโดดลงน้ำ เร็วๆสหายไม่ลังเล เลยกระโดดลงน้ำทีละคน จากนั้นจอห์นก็กระโดดเข้าไปในห้องทันทีเพื่อหยิบปืนกลที่หยุดอยู่กับที่และเริ่มกวาดใส่ศัตรู แต่ยืนอยู่ที่ระยะสามเมตรศัตรูไม่สามารถยิงเขาได้เลย และจอห์นก็ใช้กระสุนเกือบพันนัดเพื่อฆ่าศัตรูสี่คน ในเวลาไม่ถึงไม่กี่นาที กระสุนที่ยอนใช้ก็กองกองอยู่บนภูเขา กระสุนนัดสุดท้ายหมด แต่ยังยิงไม่เข้า พันเอกที่ยืนห่างไปห้าเมตร ยอนดึงระเบิดออกทันทีแล้วโยนทิ้ง พันเอกเผลอกลืนเข้าไป แล้วเรือศัตรูก็แหลกเป็นชิ้นชิ้น ยอนก็ถูกพัดออกจากแม่น้ำ เพื่อนร่วมทีมดึงจอนขึ้นทันที รามาดาเห็นว่าได้รับบาดเจ็บจึงใช้กำลังฉีกเสื้อเพื่อทำผ้าพันแผลให้ มาร์คเบิกตากว้างแล้วชี้ไปที่ขาที่บาดเจ็บทันที รามาดาไม่คิดอะไรมากก็ฉีกแขนเสื้อออก เมื่อเดวิดเห็นอย่างนั้นก็อดใจรอไม่ไหวแล้วจึงกัดนิ้วของเขา ไม่นานหลังจากนั้น กลุ่มก็ไปยังที่ซึ่งตัวประกันถูกจับ แอบดู จอนกองพลเขาใช้กำลังรัดเนคไทให้แน่นและเอาชนะชายคนหนึ่งได้อย่างง่ายดาย จากนั้นไปที่ประตูแล้วหยิบกลิดกลึงเป็นกรรไกรและใช้เวลาห้าชั่วโมงในการตัดรูเล็กๆ
就剪出了一个圆。
จอนั่งเอ่ออยู่อย่างนั้น สหายไม่ไอแต่เจาะเข้าไปและสระเอริเอกมอลงมือทำ โรบินถือปืนใหญ่เคาะประตูและรอให้ศัตรูปรากฏตัว จากนั้นก็ชก เมื่อเขาหันศีรษะไปพบว่ายังมีทหารอีกคนหนึ่ง เขาก็ยิ่งชกเพื่อจัดการกับศัตรูที่อยู่ถัดจากเขา รามาดาดึงปืนไรเฟิลออกมา และหลังจากเล็งอย่างถูกต้อง ทหารก็ถูกโจมตีอย่างรุนแรง จอห์นเล่นธนูและลูกธนูกำลังจะลอบสังหารผู้คุม แต่ลูกธนูลูกแรกก็หลบได้โดยง่าย จอห์นไม่ยิงลูกศรที่สองทันที แต่ยังหลบโดยผู้คุมโดยไม่ตั้งใจ รอให้ลูกธนูหมด ผู้คุมก็ยังไม่เสียขนนกสักอัน นอกจากนี้ศัตรูกำลังกินกล้วยเมื่อเห็นโรบิน เขาใช้กล้วยโจมตีโรบินทันที โรบินคิดว่ามันเป็นอาวุธแล้วชี้ไปที่ศัตรู ขณะนั้นผู้คุมหันศีรษะไปเห็นมีผู้ลอบสังหารท่านจึงชักปืนออกมาทันที จอห์นเห็นแล้วจับไก่มาใส่คันธนูและลูกธนูทันที แล้วดึงไก่โดยลืมผ้าแล้วบินไปหาศัตรูทอวยความเร็วหนึ่งร้อยเมตรพัสดีตายตรงจุดที่ไก่กลัววางไข่ หลังจากค้นหาอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดก็พบที่สำหรับจับตัวประกันแต่ต้องมีกุญแจ จอห์นพบว่าพัสดีหลับสนิทจึงหยิบไม้กวาดมาเปิดกุญแจ แต่อย่าสะกิดตาผู้คุมแล้วจิ้มจมูก โชคดียังไม่ตื่น รามาดามองตาเขาแล้วตบหัวจอห์นโดยตรง แม้ว่าในที่สุดจอห์นจะได้กุญแจของตู้เซฟแล้วก็ตามแต่จอห์นโยนกุญแจออกไปไกลเกินไป เมื่อตัวประกันเห็นมัน เขาต้องออกไปหยิบกุญแจแล้วเปิดประตูเรือนจำ แต่จู่ๆพัสดีก็โดนหนูปลุก เมื่อตัวประกันเห็นเช่นนั้น ก็รีบเอาที่ตีแมลงวันตัวหนึ่งจึงโบกมือตบผู้คุม เหลอกดกระดิ่งปลุกด้วย ศัตรูหลายร้อยตัวพุ่งออกมาทันทีราวกับผึ้งทำลายรัง ตัวประกันยิงปืนใหญ่ที่ทำให้ศัตรูติดกับกำแพง อวัยวะภายในของกลืนกลับหัว ช่วงเวลาแห่งความสุขแห่งความโกลาหล จอห์นช่วยตัวประกันอีกมากมาย
วี ไอ พี หนึ่งหกแปด เอส เอ ดอท คอม เว็บที่เหล่า วี ไอ พี เชื่อมั่นที่เดียวครบบาคาร่าสล็อตกีฬายิงปาหวย โปรโมชั่นคืนกำไรให้สมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั่นกงล้อเปิดไพ่ลุ้นฟรีทุกวัน แนะนำเพื่อนรับ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตลอดชีพ สมัครสมาชิกได้แล้วที่ ไลน์ แอท วี ไอ พี หนึ่งหกแปด เอส เอ
จากแผนที่เขาพบรังของศัตรู แต่ทันทีที่เขาเดินเขาพบศัตรู สองคนยิงชั่วโมงเดียวแต่ไม่โดนศัตรู แต่สุดท้ายจอห์นก็ยังเป็นผู้ชนะ แต่ยอนไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้น ยอนหยิบปืนยิงกระสุนหลายหมื่น ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหนศัตรูก็ตายเหมือนกระสุนปืน จากนั้นเขาก็หยิบกระสุนขึ้นมาหยิบศัตรูสองสามร้อยตัวแล้วล้มลงกับพื้นทันที ยอนซ่อนตัวในที่ที่น้อยคนนักจะมองเห็น ในที่สุดก็ถึงที่ซ่อนของศัตรูแม่ทัพศัตรูชักปืนออกมาขู่ ยอนโบกมือข้างหนึ่งขโมยปืน จากนั้นทั้งสองก็เริ่มต่อสู้ด้วยดาบ ยอนเฉือนเทียนตรงโถงทางเดินด้วยกำลัง เทียนไม่เป็นไรแต่ดาบหักครึ่ง ยอนไม่มีอาวุธต้องกระโดดขึ้นชั้นสอง ทันใดนั้นพอประธานก็ปรากฏตัวขึ้น เขาเหวี่ยงเชือกเข้าไปในเตาผิง ไม่คิดว่าเสื้อผ้าของเขาจะทนไฟได้ จากนั้นประธานาธิบดีก็ต่อสู้กับศัตรูทั่วไป ประธานาธิบดีใช้ปั๊มลมเพื่อจัดการกับนายพลเท่านั้น ในที่สุดจอห์นก็ช่วยตัวประกันไว้ สุดท้ายก็เพื่อตอบแทนผู้มีพระคุณที่ถ่ายรูปยอนและรอมานบะ ไม่คิดว่าจะกลับไกลนักแต่ลื่นล้มลงหน้าผาสูงเป็นกิโลเมตร นี่คือตอนจบของหนัง นี่คือหนังที่ตลกมาก แม้ว่าจะเป็นเรื่องตลกและโอ้อวดแต่ถ้าสังเกตดีๆจะเห็นว่าเป็นแค่เรื่องตลกที่ไร้สาระ โอเค วันนี้รีวิวหนังจบแล้ว ลาก่อน แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า